นะคะ ชื่อ ชื่อของร้าน ชื่อของร้านนะคะ Rolling Smoke Barbecue หมูป่า ตอนนี้เราก็มาถึงร้านบาร์บีคิวกันแล้วนะคะ
See if you, what you want here.
อ๋อ I don't know you
Um,
you pick.
we can get a, a one smoke barbecue.
Rolling Smoke Barbecue.
Yeah.
อ๋อ
I think this is
Okay.
the pit special choice of five meats, three sides.
Sure. So whatever you order, I will eat. <laughs> นี่ อะไรคะ
We get that, and then we share it.
Sure, right? ตอนนี้เรากำลังต่อแถวนะคะออเดอร์นะ เราจะต้องสั่งนะคะ ว่าเราจะเอาชุดไหน ก็มันมีราคา สามสิบสาม เหรียญ อันนี้ก็เป็น สิบแปด เหรียญ นั่นก็ สิบสี่ เหรียญ แล้วก็
Yeah, let's we'll try that. The pit special.
So this one is like a all you can eat is forty-five dollars, like anything, like oh
Yeah, we're not gonna get that. We just talk about
<laughs> lose weight. <laughs> Oh, ta-da! That is a real, real or fake? เรากำลังจะออเดอร์นะคะ เชน เอ่อ ธิดาก็ no idea เลยค่ะ ให้เชนออเดอร์เลย เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มา มา มาทานที่นี่นะคะสำหรับธิดานะคะ แต่ว่าเชนเขาเคยมาแล้วเนาะ ก็ That's my first time. I don't know. I have no idea what should I order.
chicken beans and then the fried onion shrimp. And then two drinks, please. For here. Shane? Do I sign this? Oh, okay. Nah, that's all right. Thank you. Wait.
Can I have this?
You have anything you want?
พี่ดาวเลมอนนะคะ Thank you, baby. เชนใจดีมากเลย <laughs> สุภาพบุรุษมากทำให้ทุกอย่างเลย <laughs> Thank you. Here. โอเค เราได้ที่นั่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ เย้ ค่ะเราได้ที่นั่งเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอนะคะ รอ รอที่จะกินนะคะ ก็มาดูกันว่าอาหาร จะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะ
Want to sit? You want? Do you want to sit outside?
No, sit here is fine.
Huh?
I do. อันนี้ค่ะชื่อ Rolling นะคะ Rollin Smoke Barbecue Las Vegas นะคะ Nevada มาอยู่จะเป็นปีแล้วนะคะ เพิ่งที่เพิ่งได้ออกมา <laughs> I said like uh, we living here like almost almost a year a year already actually for me, so it is my first time that I come and eat here. <laughs> อาหารเราก็มาแล้วนะคะตาดาดาน่ากินมากเลย
Yeah.
นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นหอม หอมเอ่อ หอมทอดเนาะ ก็เชนบอกว่าอร่อยมากเลยอะค่ะ ชุบแป้งทอด หอมชุบแป้งทอด อ๋อ Thank you.
Try the beans.
Really? It's so good. อืม อืมไงบ้าง
Oh my god. Brisket?
อืม It's good. Corn bread อันนี้เป็นข้าวโพด เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะขนมปังข้าวโพดเหรอคะอร่อยเนาะอร่อยอะค่ะ มันก็อร่อยมาก เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำการจัดการกินกันนะคะ
Fuck yeah.
เชนบอกอร่อยมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มา Las Vegas นะคะ ก็แวะมานะคะ แวะมาทานเนาะ Rollin Smoke Barbecue นะคะ รับรองแซ่บค่ะ แซ่บแซ่บอร่อยนะคะ โอเคนะคะ ขอตัวกินก่อนนะคะ โอ้ยอร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆเลย It's yum, so good. อืม หมูก็อร่อยมากค่ะ หมู So yum with อืม
Tell them what this is.
ฮะ
Um, these are beans.
Bean. Everything is good. อืม เชนบอกว่าวิธีวิธีกินกินรีบกินเอ่อซี่โครงนะคะ ต้องใช้มือนะคะ ใช้มือแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ อืม อืม
Usually I don't like sweet stuff, but I like that.
อร่อยมากอร่อยรีบรีบเลย
It's sweet, but it's got a little
ใช่ สิ
spice to it.
อร่อยมากค่ะ แล้วก็มีความนุ่ม มีความนุ่มแล้วก็มีความแบบว่าเอ่อรสชาติ รสชาติมันเข้มข้นอ่ะแล้วมันเรียกอะไรนะ
Can't
มันไม่ได้จืดชืดอะค่ะ มันกินแล้วแบบมันมีความรู้สึกแบบเออมันฟินมากเลยอะอร่อยมาก อืมอร่อยอร่อยอร่อย
Don't make me look like the pig.
No, I am fifty อร่อยมาก How it taste? You like it?
I like these the best.
เขามีไก่ด้วยเนาะไก่มันแอบอยู่อะเนี่ยเห็นไหมมีไก่ด้วยค่ะ bean ก็อร่อยนะถั่ว เป็นซุปถั่วเอ๊ะ What did you call this? Like a soup?
This?
No, the
These?
bean, yeah.
Beans. They're just beans. Baked beans.
Soup, baked bean.
Baked beans, yeah.
It's like a soup.
Uh, no.
อืม
I mean, yeah, textured like a soup.
อืมอร่อยมากเลยค่ะอร่อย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  พี่ดาพยายามจะจะเคี้ยวไอ้ตรงกระดูกอ่อนมันเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันเคี้ยวไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็ง แต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าจะเคี้ยวจริงๆมันก็เคี้ยวได้นะกลัวว่าฟันมันจะหลุด ไก่ อันนี้มันเป็นซอสซอส ไส้กรอกอร่อยนะ อร่อยมากเลยไม่เคยไม่เคยเจอของทอดอร่อย ของทอด เกลี้ยงนะคะ อันนี้ก็ถือว่าอร่อยมาก Onion.
I'm trying to I'm trying to finish what we couldn't give Joey.
Dry onion.
Not those. Not the bread.
The chicken we can give to him that. คิดถึงลูกชายอีกนะบอกไม่กินข้าวข้างนอกก็คิดถึงลูกชายที่บ้าน ว่า เพราะว่านางรักมาก นี่ก็รักเหมือนกันค่ะ รักเหมือนลูกเนาะ เวลาออกมาข้างนอกอะไรเงี้ย เราก็จะมีความรู้สึกคิดถึงเขา <laughs> เหมือนลูกเลยอะเนาะ คนที่เขารักหมารักหมาเขารักจริงๆนะ เพราะว่าเขาเลี้ยงแล้วเขาก็ผูกพันเหมือนลูกอะค่ะ
Ew.
What? What?
A big thing of fat.
Eat this honey here.
No, no, no. Save it for our kids.
เกลี้ยงเลยค่ะ กินจนเกลี้ยงนะคะ ไม่ใช่เกลี้ยงแต่เหลือไก่ ไก่ก็อร่อยอะแต่ว่าเดี๋ยวจะ เอากลับไปให้ตัวเองเพราะว่าอิ่มมาก หายใจไม่ออกอะ อิ่มจังตังอยู่ครบนะคะ ก็ How you feel?
Fucking full.
<laughs> พี่ดาวก็อิ่มนะ อิ่มมากเลย So I just can't breathe, just like you you feel like so full and then you have
And that was quick, too.
enjoy with food, yeah, and then food is just really really good.
Hey, hey.
I like it. Oh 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 yeah. Oh, no music.
I, I can stop.
I know every time you you turn the music, we're gonna ban my video, like the mute, and then you have no idea what I'm talking about. Okay, so we're heading home now because we are so full, and then somebody is ready to
Shit.
<laughs> Somebody is ready to
You don't feel it like right away?
No, not me. แต่ว่าเชนนะคะก็คือนางกินเสร็จปุ๊บเนาะกินเสร็จปุ๊บนะคะ กินแล้วก็คือ ready to เอาออกค่ะ <laughs> I say ready to เอาออก
Turn left onto South Island Drive.
<laughs> Every time you eat,
Continue on South Highland Drive for three quarters of a mile.
you ready to just remove out, <laughs> ready to clear ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านกันนะคะ ก็ช้อปปิ้งช้อปปิ้งได้เสื้อผ้า ได้ได้เสื้อมา สาม ตัวนะคะ ได้เสื้อ สาม ตัว แล้วก็เสื้อก็ได้สีที่ธิดาเอ่อตั้งใจจะไปซื้อเลยนะคะ ก็คือเป็นสีฟ้าอ่อน คือเป็นสีที่โปรดปรานที่สุดนะ ก็คือชอบมากเลยสีฟ้าอ่อนนะคะ ชอบ แล้วก็ตั้งงบงบก็คือ ร้อย เหรียญนะคะ คือ hundred dollars นะคะ
In a quarter mile, continue straight onto Western Avenue.
แล้วก็ตามเป้าเนาะก็คือราคาเสื้อผ้าค่ะก็คือ เก้าสิบเจ็ด เหรียญนะคะ เก้าสิบเจ็ด เหรียญ แล้วก็เขาก็ชาร์จเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะ Sorry.
Sorry.
บัง
Sorry, I just. Oh my god! Oh, stop. Oh, that hurts.
<laughs> มันเป็นไอ้นั่นอ่ะ มันเป็นหลุมอะค่ะตกหลุมไปไม่กี่น้องก็
Continue straight onto Western Avenue, then turn left onto Scotland Lane.
ไปแล้วค่ะ
Scotland Lane.
เกาะเลเลย
Scotland?
Yep. ก็เออแล้วก็เอ่อภาษีไปเนาะน่าจะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ seven percent, right, for tax, right?
Turn left onto Scotland Lane.
Sale tax.
Oh.
โอเค tax is eight eight percent อันนี้ eight point
Slight right onto West Sahara Avenue, then use the right lane to take the I fifteen North ramp.
three seven five percent ภา ษ
That's a lot cheaper than because I think uh,
ี Washington
Washington's nine something.
Nine something. โอเค total net นะคะ ก็คือราคาเอ่อเสื้อผ้าเนาะ ราคาเสื้อเสื้อ สาม ตัวนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด เหรียญ
Use the right lane to take the I fifteen North ramp, then merge Onto I fifteen North.
แล้ว ก็ แล้วก็จ่าย tax ไปนะคะ แปดจุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ที่เราจ่าย tax ไป แปดจุดหนึ่งเก้า เหรียญนะ ก็คือ แปด เหรียญกับอีกเอ่อสิบเก้า เซนต์เนาะก็ เอ่อรวมทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยห้า เหรียญกับ แปดสิบเก้า เซนต์นะคะ เออก็ ก็คือเกินเกินเอ่อเกิน budget ไป เกิน budget ไปเอ่อแปดเหรียญอะแปดเหรียญกว่าๆนะ ก็ ก็โอเคอะค่ะ เงินฟรีนะคะ ได้เมื่อคืนนะเนาะเพราะปกติก็เสีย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 อย่างเดียวเลย แล้วก็เล่นหุ้นที่ดาก็เสียนะคะ เสียเยอะมาก เพราะว่าก็อย่างว่าแหละค่ะ เหมือนที่คลิป คลิปเอ่อก่อนหน้านี้นะเนาะที่บอกนะคะ ก็คือมันมี มันมีการเปลี่ยนอะรัฐบาลใหม่แล้วก็ทุกคนเขาก็ไม่กล้าลงทุนแล้วนี้หุ้นมันก็ลงอะค่ะพอลงฮวบลงมาเราเราขายแบบว่า เราอะ กลายเป็นว่าเราต้องรอให้มันขึ้นอีก แล้วมันกว่ามันจะขึ้นแล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้น มันมีแต่จะแบบจะจะตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ เออช่วงนี้ก็คือมีเวลามาทำคลิปมาทำวิดีโอ <laughs> แต่ไม่มีตังค์นะคะ ไม่มีตังค์เนาะแล้วก็ยากจนมาก <laughs> ยากจนจริง ๆ เลยค่ะ มาอยู่อเมริกานะ ไม่ได้เหมือนอยู่คูเวตเนาะค่าใช้จ่ายสูงอะ่ะ ก็คือแบบ แพงทุกอย่างเลยนะ ยิ่งช่วงรัฐบาลของเอ่อลุงเด่นเนี่ยนะ จะเพิ่มค่าแรงอีกเพิ่มค่าแรงแน่นอนค่ะ เพิ่มค่าแรงนะคะ ต้นทุนเนี่ย
In half a mile, use the right two lanes to take exit forty-two A for U S ninety-five North toward Reno.
ต้นทุน การจ้างงานหรือ อะไรต่างๆใช่ไหมก็ คือเขาก็ ต้องเพิ่มเหมือนกันใช่ไหมก็คือคุณเพิ่มค่าแรงแต่ว่าค่าครองชีพมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ มันก็ไม่มีค่าน่ะมันมันก็ไม่มีค่า it is not make sense อ่ะเข้าใจไหมคะก็คือเหมือนแบบว่า เพิ่มเพิ่มค่าแรง อ่ะ แล้วอย่างพวกข้าวของอะไรทุกอย่างก็ต้องเพิ่มใช่ไหมเพราะว่าเขาต้องจ่ายค่าแรงอ่ะดังนั้นเขาก็ต้องทำกำไรให้มันมากขึ้นแล้วเขาทำยังไงก็ต้องเพิ่มราคาสินค้าหรือว่าคืออะไรก็แล้วแต่อาจจะแบบตัดหรืองานก็อาจจะมีแบบงานก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็ต้องตัด เอ่อ คนงานลง คือมันแบบมันไม่รู้สิเขาทำเอ่อเขาเขา เขาไม่เข้าใจ economy อ่ะคือคือเอาคนที่มาเป็นนายกที่แบบไม่เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจอ่ะ มันยิ่งจะทำให้แบบมีความรู้สึกแบบคนอเมริกันหางานยากขึ้นเพราะทุกวันนี้มันก็หางานยากขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือ เออคืออันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวของธิดานะ แต่ว่าคือคนส่วนใหญ่ก็มองเหมือนกัน เพราะว่าแน่นอนเนาะเงินเงินเฟ้ออะเนาะมันก็ต้องแบบ มันทำให้ inflation มัน มันสูงขึ้นน่ะ ก็คือมันยิ่งทำยิ่งค่าครองชีพก็ค่าเงินมันก็ยิ่งต่ำลง แล้วก็ใช้จ่ายก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้นอะไรเงี้ยในการซื้อของจากที่เราซื้อแค่สองสามดอลลาร์ก็กลายเป็นสี่สี่ห้าดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยมันเนาะก็เอออีกยาวนาน เรื่องนี้นะชอบชอบชอบคุยเรื่องนี้มาก <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยเป็นวิดีโอหน้าเนาะ ก็โอเค วันนี้ก็แบบค่ะ ก็ได้เสื้อสามตัวค่ะ happy ค่ะวันนี้ happy นะคะ เนี่ยคนนี้ก็ happy ค่ะได้กินนะคะ ได้กินได้กินอาหาร ได้กินอาหารที่ที่ที่อร่อยเนาะก็รู้สึกแบบเออรู้สึกดีค่ะ โอเคนะคะยังไงก็ เจอกันในคลิปหน้านะคะ Bye say say bye bye ค่ะ
Huh?
Say bye bye.
Bye bye.
Bye. See you. See you for the next video. Bye.